สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ หารถสภาพนี้ยากมากๆเลยนะคะ รถ benz s สองแปดศูนย์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด w สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพัน ค่ะ ท็อปสุดเลยนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory สามจุดนะคะ ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ มูนรูฟไฟฟ้านะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประตูดูดด้วยนะคะ ดาวน์ หนึ่งแสน บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อสดนะคะ เล่มทะเบียนและพร้อมโอนเลยนะคะ หารถสภาพนี้ยากมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังอีกต่างหากค่ะ หายากมากๆเลยค่ะ รถสภาพสวยแบบนี้นะคะ full option เลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้ค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ หนึ่งแสน บาทค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ รถปี สองพัน ได้สภาพนี้ไม่มีแล้วนะคะ เป็นรถมือแรกด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้ามี memory นะคะ ซ้ายขวาเลยนะคะ ไมล์น้อยด้วยค่ะ ไมล์ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถคลาสสิกที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ รถ benz s สองแปดศูนย์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด w สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สองพัน ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ